แวดล้อมอย่างยั่งยืนระดับอาเซียน หรือรางวัลอาเซียน อี เอส ซี Award ได้รับการรับรองให้เป็นพื้นที่ชุมชนปลอดภัยระดับโลกมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก และหน่วยงานรับรองชุมชนปลอดภัยระดับโลกจากหน่วยงาน ไอ เอส ซี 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 International Safe Community Certifying Center นะครับ และล่าสุดเลย Green Destinations เป็นองค์กรรับรองมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวระดับสากลของโลกนี้
ค่ะ
เขาก็มารับรองเมืองน่านบ้านเราคุณอ้อม ที่เรากำลังประกวดนางสาวน่านเนี่ย
ค่ะ
ให้ได้รับการจัดอันดับเมืองน่านให้เป็นสุดยอด หนึ่งร้อย แหล่งท่องเที่ยว ยั่งยืนระดับโลก หรือรางวัลท็อปร้อยนั่นเอง หนึ่งปีจะมีการเลือกมาเพียง หนึ่งร้อย เมืองจากทั่วโลกดูจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมก่อนเลย
ค่ะ
เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และก็นำเอาอัตลักษณ์เผยแพร่ เมืองน่านของเราจับตาต้องใจคณะกรรมการจาก Green Destination และคณะกรรมการจัดงานด้านการท่องเที่ยว ไอ ที บี Berlin ที่เยอรมนี ดีใจกับรางวัลนี้นะ
ใช่ค่ะ ทุกคนนะคะ ชาวจังหวัดน่านต้องร่วมยินดีกับรางวัลใหญ่ ต้องเรียกว่าเป็นระดับโลกเลยล่ะค่ะ ที่เราได้รับรางวัลกันมา และแน่นอนค่ะ สาวงามที่ชนะการประกวดนางสาวน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวทีแห่งศักดิ์ศรี เวทีแห่งเกียรติยศค่ำคืนนี้ เธอผู้นั้นค่ะก็จะเป็นผู้แทนชาวน่านที่จะทำหน้าที่เผยแพร่นะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวน่านให้โลกได้รับรู้ด้วยค่ะ
จังหวัดน่านโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่านร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดน่านผนึกกำลังผู้ร่วมสนับสนุนการเดินทางของนางสาวน่าน ตั้งแต่เปิดรับสมัครการปฐมนิเทศ การเข้ากองทำกิจกรรมกับกองประกวด ศึกษาเรียนรู้แนะนำเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพหรือ personality development และการให้สาวงามได้มีโอกาสไปลงพื้นที่ร่วมกับชุมชน
ค่ะ
ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางในครั้งนี้อย่างเป็นทางการแชมพู by Always by Lalalis ครับ
ขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดจงเกษมมอเตอร์น่านค่ะ
ดรโอคลินิกน่าน
ห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้านสวนคาเฟ่ค่ะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดดอนสถานการโยธา
โรงแรมพิมพูวิลล่าน่านค่ะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดชอโชคสกุลการโยธา
โรงแรมเทวราชค่ะ
แสงทองรีสอร์ทอำเภอเชียงกลางครับ
บริษัทสอเต็งไตรรัตน์น่านจำกัดค่ะ
บริษัทใจงามจำกัด
บริษัท เอ พี Development จำกัดค่ะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดดวงดีคอนกรีต
บริษัทชวนชม สองศูนย์หนึ่งเก้า จำกัดค่ะ
ช้างค้ำเฟอร์นิเจอร์
บริษัท Genda Engineering and Supply จำกัดค่ะ
ขอบคุณบ้านบุ๋มบาร์แอนด์บริสโต
ขอบคุณไปยังบริษัทหงสาพาวเวอร์จำกัดค่ะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดเหล็กซับพาณิชย์น่าน
ขอบคุณไปยังบริษัทสนมจำกัดค่ะ
ขอบคุณน่านตะวันฟาร์มครับ
ขอบคุณผ้าน่านบุรีค่ะ รวมถึงชุดพิธีกรสวยๆหล่อๆวันนี้ด้วยค่ะ
และกำลังสวมใส่อยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ จากน่านบุรีเท็กซ์ไท ขอบคุณดรกรคลินิกครับ
ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททสำนักงานน่านค่ะ
ขอบคุณร้านเหือนหอมนะครับ
ขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดน่านสุริยะค่ะ
ร้านหัวเลิศรส
โรงน้ำแข็งวัฒนาพาณิชย์ค่ะ
ขอบคุณไฮโซแบรนด์บายชิป
ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กค่ะ
บ้านถั่วลิสงครับ
นราไฮเปอร์มาร์ทค่ะ
สายการบินนกแอร์
ร้านทอขวัญนครเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
โรงแรมน้ำทองน่าน
ภูคอฟฟี่ค่ะ
ขอบคุณน่านปางช้างด้วยนะครับ
ขอบคุณไปยังโรงแรมเวียงแก้วค่ะ
บริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัด
ขอบคุณศูนย์เครื่องเงินชมพูภูคาค่ะ
โรงแรมน่านกรีนเลควิวรีสอร์ท
ขอบคุณไปยังร้านปั้นสวยกัวซาเงินแท้ค่ะ
และสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่านด้วยนะครับร่วมกันเผยแพร่การจัดงานแล้วก็กิจกรรมในครั้งนี้อย่างต่อเนื่องตอนนี้คณะกรรมการกำลังเร่งรวบรวมผลคะแนนเพราะว่าความสามารถแล้วก็ความงามของแต่ละคนเนี่ยต้องใช้เวลา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ความละเอียดในการพิจารณาให้คะแนนมาก
ค่ะ และค่ำคืนนี้เราสองคนก็จะขอบคุณกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่ากว่าจะจัดงานขึ้นได้นะคะ เราต้องได้รับความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐและก็เอกชนที่เราสองคนได้เอ่ยนามมาค่ะ และก็ต้องขอบคุณไปยังนะคะ สื่อมวลชนทุกท่านที่ร่วมทำข่าวในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะทุกท่านนะคะที่ชมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทั้ง ยี่สิบหก สาวงาม และขอบคุณไปยังพี่เลี้ยงนางงามด้วยนะคะ ที่ได้ส่งสาวงามร่วมประกวดในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณกันบ่อยๆหน่อยนะคะสำหรับเวทีนี้
ข้อมูลล่าสุดณตอนนี้ครับ
ค่ะ
คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะคัดเลือกให้เหลือเพียงห้าสาวงามและอีกหนึ่งสาวงามที่จะได้ไปต่อจากกองประกวดในรายละเอียดการบอกข้อมูลมาล่าสุดที่พิธีกร
ค่ะ
สาวงามที่ได้รับรางวัลดอกไม้มากที่สุดเราจะรีเซ็ตคะแนนใหม่และเปิดจำหน่ายช่อดอกไม้อีกหนึ่งรอบจากชมรมแม่บ้านมหาดไทยนั่นหมายความว่าสาวงามจะได้เข้ารอบสุดท้าย หกสาวงามเปิดจำหน่ายขายดอกไม้อีกหนึ่งรอบนะครับณตอนนี้ครับเชิญครับใครที่อยากให้สาวงามที่เป็นน้องๆหรือเป็นพี่ๆพี่สาวที่น่ารักได้ไปต่อเปิดขายดอกไม้นั่นหมายความว่า
ค่ะ ค่ะ
fast track เข้าไปเลยนะฮะคุณอ้อม
ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กันด่วนๆแบบ fast track เลยนะคะสาวงามในดวงใจท่านใดอยากให้เข้ารอบนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งหมายเลขรวมเป็นหกหมายเลขนะคะ
ครับ
ง่ายๆเลยค่ะทุกท่านค่ะคะแนนอยู่ในมือของทุกท่านค่ะ ซื้อดอกไม้บริเวณบูธแม่บ้านมหาไทยตรงนี้นะคะ และสามารถนำมามอบให้กับสาวงามได้ณตอนนี้เลยนะคะ
และหลายคนเริ่มไปที่ร้านดอกไม้ของชมรมแม่บ้านมหาไทยนะครับเจ้าหน้าที่จะทำการบันทึกคะแนนใหม่เพราะฉะนั้นรีบไปบอกเลยว่าต้องการจะมอบช่อดอกไม้ให้ใครส่วนราคาแล้วก็แท็กรายละเอียดสีเป็นอย่างเดิมคุณอ้อมมาดูรายละเอียดของราคาดอกไม้กันหน่อย
ค่ะ ราคานะคะหนึ่งร้อยบาทหนึ่งคะแนนค่ะสามร้อยบาทสามคะแนนห้าร้อยบาทห้าคะแนน หนึ่งพัน บาทสิบคะแนนและ ห้าพัน บาทห้าสิบห้าคะแนนค่ะฟาสแท็กช่อเดียว
ไป ซื้อเลยไปซื้อเลย
ใช่ ห้าพัน นี่คือห้าสิบห้าคะแนนตุนตุนเหนาะเหนาะเลยนะคะทุกท่านค่ะ
ครับเอาล่ะมีเวลาช่วงนี้นะครับใครจะได้ไปต่อฮะหนึ่งหมายเลขซึ่งเป็นกำลังใจเหตุที่จะต้องจำหน่ายดอกไม้ใหม่เนี่ยเพราะว่าเราจะนำเงินไปช่วยการกุศลนะครับเพราะฉะนั้นให้กำลังใจใหม่เลยใครต้องการจะได้ให้หมายเลขไหนเข้ารอบต่อนั่นหมายความว่าความมันจะอยู่ตรงนี้เพราะได้ไปต่อข้างหน้าหกคนใช่ไหมครับและจะได้เชือดเฉือนกันในรอบตอบคำถามและจะได้รับรางวัลพิเศษในช่วงหน้าด้วยนั่นหมายความว่าอีกห้าสาวงามจะครอบครองรางวัลในกลุ่มรางวัลหลักของเรานั่นก็คือรางวัลนางสาวน่านรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับสองและรองชนะเลิศอันดับสามรองชนะเลิศอันดับสี่เริ่มต้นที่ท่านแรกมอบเลยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ว้าว มาแล้วค่ะหมายเลขไหนคะให้พิธีกรช่วยเรียกหมายเลขได้นะคะ
มา บอกเจ้าหน้าที่ได้ครับบอกเจ้าหน้าที่ได้ครับตอนนี้สุภาพบุรุษด้านหน้านี้มอบให้กับหมายเลขใดเชิญมารับช่อดอกไม้ครับตอนนี้เปิดขายอีกเป็นเวลาห้านาทีนะครับตอนนี้ชมรมแม่บ้านมหาดไทยแจ้งข่าวมาเป็นช่วงเวลาดีที่อยากจะให้ทุกท่านได้มอบช่อดอกไม้หมายเลข เจ็ดใช่ไหมฮะ สิบสี่
ยี่สิบสี
ยี่สิบสี่นะค่รับมายี่สิบสี่มารับช่อดอกไม้เลยฮะตอนนี้เชิญเชิญนะฮะ
ค่ะ โอ้โห
ต้องลุ้นกันต้องลุ้นกันคุณอ้อมครับเชียร์กันหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจสาวงามร่วมเป็นคะแนนให้กับสาวงามและท่านยังได้ช่วยกาชาดกันด้วยนะคะ
อีกหนึ่งรอบเท่านั้นคุณอ้อมรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายเป็นการรีเซ็ตคะแนนใหม่และจะทำการบันทึกช่อดอกไม้ใหม่นะครับมาครับมาให้กำลังใจสาวงามทั้งสิบหมายเลขกันหน่อยจากอำเภอต่างๆที่ส่งเข้าประกวดนะครับมาเป็นกำลังใจให้พี่ๆกันหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ มาแล้วล่ะค่ะน้องๆเรียกได้เลยนะคะ
มา หมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลขใดเอ่ย
มีเวลาครับมีเวลามีเวลาครับตอนนี้อยากจะมอบกำลังใจให้ใครนะตอนนี้เวลายังไม่ดึกจนเกินไปเป็นเวลาชิวๆของเมืองน่านครับ
ค่ะ บรรยากาศที่จังหวัดน่านณตอนนี้บริเวณลานรวมใจก็บรรยากาศสบายๆกันค่ะและตอนนี้ต้องบอกว่ามาร่วมลุ้นค่ะพี่จ๊อบร่วมส่งกำลังใจให้กับผู้ที่จะเข้ารอบถัดไป ห้า หกหมายเลขสุดท้ายนะคะว่าจะมีหมายเลขใดบ้างเพราะตอนนี้ทุกคะแนนอยู่ในมือของทุกท่านนะความจริงแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องรอคณะกรรมการคะแนนอยู่ในมือเพียงแค่ซื้อดอกไม้มอบให้สาวงามนี่แหละค่ะคือคะแนนที่ทุกท่านทำได้ค่ะ
อ่า ครับ ไหนๆเนี่ยเราก็สู้กันมาตั้งแต่รอบแรกสู้กันอีกสักรอบจะเป็นไรไปนะครับมาร่วมช่วยการกุศลไปพร้อมๆกันนะครับร้านของชมรมแม่บ้านมหาดไทยอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ค่ะ
สาธารณกุศลด้วยนะครับ
ค่ะ ลุ้นกันเข้ามาทุกขนาดแล้วนะคะตอนนี้ดอกไม้ยังคงเป็นกำลังใจที่ดีนะคะที่จะส่งมอบให้กับสาวงามค่ะ เพราะทุกช่อทุกดอกมีคะแนนการันตีให้กับสาวงามนะคะช่วงนี้ ร่วมลุ้นกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้ คุณผู้ชมที่รับชมผ่านอยู่ทางไลฟ์สดที่บ้านค่ะเพจที่นี่เมืองน่านและประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านก็คึกคักเช่นกันนะคะส่งกำลังใจมาเชียร์กันเยอะมากบอกว่าสวยทุกคนเลยค่ะนี่คือลูกหลานของชาวจังหวัดน่านนะคะ ทุกคนคือลูกหลานของชาวจังหวัดน่านที่วันนี้จะมาทำหน้าที่ของลูกหลานชาวจังหวัดน่านเป็นผู้แทนของชาวจังหวัดน่านในการสืบทอดนะคะส่งต่อบอกต่อเรื่องราวขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดน่านให้ทั่วโลกได้รับรู้ต่อไปค่ะ
ครับ มี ข้อมูลกระซิบมาเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ชมรมแม่บ้านมหาดไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยสาธารณกุศลแล้วก็ผนึกกำลังทุกภาคส่วนในการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนรีบๆกันหน่อยเพราะว่าทราบว่าจะมีรางวัลขวัญใจแม่บ้านมหาดไทยของจังหวัดน่านด้วยคุณอ้อมครับมาลุ้นกันไปทุกขณะแล้วณตอนนี้เร่งรวบรวมผลคะแนนนะครับคุณผู้ชมทางบ้านก็ติดตามไปพร้อมกับผมและคุณอ้อมเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับเอาล่ะนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ตอนนี้กำลังลุ้นกันว่าสิบเอ็ดหมายเลขใช่ไหมฮะตอนนี้ใครจะได้ไปต่ออีกหกท่านหนึ่งหมายเลขที่จะได้
ค่ะ
fast track ไปก่อนในรอบนี้เป็นการวัดกันที่รางวัลดอกไม้นั่นเองนะครับ จากรางวัลที่ทุกท่านมอบให้ยังมีเวลาครับโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้ยังมีเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับกำลังเร่งรวบรวมคะแนนก่อนที่ผมและคุณอ้อมจะปิดโบสถ์ครับ
กำลังใจยังคงมาอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ
และตอนนี้ครับคุณอ้อม แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับเหลือเวลาอีกสองนาทีสุดท้ายสำหรับสาวงามที่ได้รับ รางวัล ขวัญใจแม่บ้านมหาดไทยคือเธอได้ครอบครองดอกไม้และแต้มดอกไม้มากที่สุด
ค่ะ
จะได้รับรางวัลพิเศษจากชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดน่านนะครับนำโดยท่านเหมือนใจวงใหญ่ท่านประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยนะครับนายกเหล่ากาชาดมอบรางวัลพิเศษนะครับขวัญใจชมรมแม่บ้านมหาดไทย หนึ่งหมื่น บาทครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานด้วยเอาล่ะมาลุ้นกันว่าใครจะได้รับรางวัลและนอกจากเธอจะได้
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทเธอยังเข้ารอบไปข้างหน้าก่อนเพื่อนเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะดอกไม้ทุกดอกดอกไม้ทุกช่อคือคะแนนสำคัญที่จะเป็นกำลังใจให้กับสาวงามที่ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ทั้ง สิบเอ็ด หมายเลขว่าสาวงามหมายเลขใด จะเข้ารอบไปก่อนเหมือนที่พี่จ๊อบบอกนะคะ
ครับ มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับให้กำลังใจจนวินาทีสุดท้ายนะครับผมและคุณอ้อมก็กำลังเร่งในการที่จะประกาศอย่างทันท่วงทีทันทีที่เจ้าหน้าที่
ค่ะ
Scorekeeper ของเรานำเอาผลการคัดเลือกสาวงามให้เหลือห้าสาวงามและอีกหนึ่ง
ค่ะ
Fast Track จากช่อดอกไม้ของชมรมแม่บ้านมหาดไทยในวันนี้จะทราบกันเข้ามาทุกขณะแล้วบรรยากาศตอนนี้ที่ลานรวมใจเป็นไงบ้างคุณอ้อม
ตอนนี้คือบรรยากาศเย็นสบายๆมากและก็อยากจะบอกว่าอบอุ่นมากๆค่ะพี่จ๊อบอบอุ่นไปด้วยกำลังใจที่ทุกคนมาร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจสาวงามทั้งสิบเอ็ดหมายเลขด้วยมาลุ้นกันว่าใครคือผู้ครอบครองตำแหน่งแห่งเกียรติยศตำแหน่งแห่งศักดิ์ศรีสำหรับเวทีแห่งเกียรติยศค่ำคืนนี้นางสาวน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทางสองเพจหลักครับทั้งที่นี่เมืองน่านและเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านกรมประชาสัมพันธ์ ในการรวมพลังในการที่จะเชิญน้องๆมาช่วยกันไลฟ์สด
ค่ะ
โบราณเนี่ยไม่ได้ติดตามกันเลยที่บ้านแต่ตอนนี้ดูที่บ้านก็สะดวกสบายดีนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
สำหรับการผนึกกำลังกันในครั้งนี้ ที่นี่เมืองน่านทีมและ Marine เอช ดี Studio ร่วมส่งสัญญาณสดไปหาคุณผู้ชมที่บ้านและที่ทำงานณตอนนี้ด้วยนะครับให้เห็นถึงความ strong ความเข้มแข็งความสวยสง่างามของสาวน่านในเวทีการประกวดนางสาวน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตอนนี้ขอบคุณ เอ็น ที บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเชื่อมโยงสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไปยังคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับทุกสาวงามขอบคุณไปยังพี่เลี้ยงนางงามด้วยนะคะที่เฟ้นหาสาวงามสวยๆนะคะมาร่วมการประกวดในเวทีแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีในค่ำคืนนี้ค่ะ
มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมณตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนใจจดใจจ่อรอว่าใครจะได้ไปต่อ ทันทีที่ประกาศผลนั้น ก็จะเข้าสู่ช่วงของการตอบคำถามแล้วก็ได้มีโอกาสในการติดตามการอำลาตำแหน่ง
ค่ะ
อย่างเป็นทางการของนางสาวน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยครับ
ซึ่งตอนนี้นางสาวน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก